ผู้นำยิวประณามฮามาส นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ยืนยันอิสราเอลจะยังไม่ยุติปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซา ประณามกลุ่มฮามาสเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ด้านผู้นำกลุ่มฮามาสประกาศยกระดับการต่อต้านไซออนิสต์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเทลอาวีฟ ประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ว่านายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู แถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาเป็นผลจากการที่กลุ่มฮามาสเป็นฝ่ายยิงจรวดมาก่อน จนถึงตอนนี้ยังไม่หยุด ดังนั้นปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลจะเกิดขึ้นนานตราบเท่าที่จำเป็น ผู้นำอิสราเอลยังกล่าวอีกว่า ปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาเป็นเรื่องที่อยู่เหนือศีลธรรม เพราะเกี่ยวพันกับความมั่นคงและอธิปไตยในการปกป้องอธิปไตยของชาติและคุ้มครองชาวอิสราเอลจากการโจมตีของกลุ่มฮามาส พร้อมทั้งกล่าวเชิงเตือนบรรดาเครือข่ายของกลุ่มฮามาสว่าไม่มีทางหนีพ้นไม่ว่าจะหลบซ่อนอยู่บนดินหรือว่าใต้ดินก็ตาม ถ้อยคำแถลงดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มฮามาสระดมยิงจรวดชุดใหญ่รอบใหม่ข้ามเขตแดนจากฉนวนกาซาไปยังอิสราเอล โดยจรวดหลายลูกยังคงลอยไปไกลถึงกรุงเทลอาวีฟและนครเยรูซาเล็ม ตลอดจนเมืองใหญ่อีกหลายแห่ง ด้าน IDF ตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินรบปูพรมโจมตีเป้าหมายในฉนวนกาซา รวมถึงบ้านพักของ นายยะยาซินวา ผู้นำกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา แต่ยังไม่มีการยืนยันว่ามีใครอยู่ในบ้านระหว่างเกิดเหตุหรือไม่ ทางด้านของนายอิสมาอิล ฮานิเยาะห์ ผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาส ซึ่งลี้ภัยอยู่ในกาตาร์ ประณามไซออนิสต์โจมตีฉนวนกาซา และสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ดังนี้ การเคลื่อนไหวต่อต้านต้องยกระดับให้มากขึ้น ชาวปาเลสไตน์จะไม่รับข้อเสนอที่ไม่ใช่การกำหนดให้นครเยรูซาเล็มต้องเป็นเมืองหลวงของรัฐปาเลสไตน์เท่านั้น อย่างไรก็ตามการที่ IDF ทิ้งระเบิดทำลายอาคารสูง 12 ชั้นหลังหนึ่งในฉนวนกาซา ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสำนักงานของสื่อตะวันตกหลายแห่ง รวมถึงสำนักข่าว AP ของสหรัฐ สำนักข่าวอัลจาซีราของกาตาร์ จนพังถล่มลงมา และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากสถานที่แห่งนี้อย่างน้อยหนึ่งคน ได้สร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้กับบรรดาสื่อมวลชนที่มีสำนักงานอยู่ในอาคารแห่งนี้ ถึงแม้จะมีการแจ้งล่วงหน้าประมาณ1ชั่วโมงเพื่อให้บรรดาผู้สื่อข่าวในอาคารอพยพออกจากพื้นที่ก็ตาม ต่อมารัฐบาลอิสราเอลได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ว่า อ้างอิงจากข้อมูลข่าวกรองที่ได้ระบุว่ากลุ่มฮามาสใช้สถานที่แห่งนี้เช่นกัน ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐต่างเรียกร้องอิสราเอลคุ้มครองการทำงานของสื่อมวลชนนานาชาติ ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายต่างพยายามอย่างหนักทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพื่อหาทางสงบศึกระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส แต่จำนวนผู้เสียชีวิตสะสมจากการสู้รบในฉนวนกาซาที่ยืดเยื้อมานานร่วม1สัปดาห์ เพิ่มเป็นอย่างน้อย 148 ราย ในจำนวนนี้รวมเด็กอย่างน้อย 41 ราย ส่วนอิสราเอลรายงานผู้เสียชีวิตในประเทศ เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 10 ราย รวมเด็กอย่างน้อย 2 ราย